โอ้ใจเอ๋ย ทำไมหัวใจอยากจะมีคนจะรักเธออยู่ ใจที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แค่ยังที่รักเขามันไม่ใช่จะรักรักต้องเธอ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ตลอดจนผู้ที่สนใจเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูพอตเตอร์อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสร้างอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ในการทดลองการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางนะครับ อุปกรณ์นะครับมีดังนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับ มีแก้วน้ำพลาสติก 2 ใบนะครับ แล้วก็เชือกนะครับ เป็นชนิดใดก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชือกฟาง หรือเชือกเอ็น หรืออาจจะเป็นเชือกด้ายนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมของเราก็มีกรรไกรนะครับ ใช้ในการตัดเชือกนะครับ 2 คัตเตอร์นะครับ เราจะใช้ในการเจาะแก้วน้ำพลาสติกนะครับ แล้วก็ 3 อาจจะใช้ตะปูก็ได้ในการเจาะแก้วน้ำพลาสติกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปอุปกรณ์เสริมก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ เราจะไปใช้ไม้จิ้มฟันทำอะไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามการทดลองกันได้เลยนะครับ มาเริ่มการประดิษฐ์อุปกรณ์ชนิดนี้กันเลยนะครับหนึ่งนะฮะนักเรียนต้องตัดเชือกนะครับ มีขนาดที่เราต้องการนะครับ ในห้องเรียนคุณครูกำหนดให้นักเรียนเนี่ยใช้ความยาวที่ 1-2 เมตรนะครับ นักเรียนก็ต้องตัด 1-2 เมตร หรือนักเรียนคนไหนนะครับ จะใช้ความยาวเกินนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องมีพื้นที่ในการทดลองเพียงพอนะครับ โอเค อันนี้คุณครูตัดเชือกมาความยาวที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วก็เก็บเชือกนี้ไว้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาแก้วมานะครับนำแก้วมา 2 ใบนะครับ เราจะเจาะบริเวณก้นแก้วนะครับ เราจะใช้คัตเตอร์ในการเจาะก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตะปูในการเจาะก็ได้ที่ของมีคมนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ นักเรียนก็อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยในการเจาะก็ได้นะครับ คุณครูจะใช้คัตเตอร์นะ เจาะให้เป็นรูที่ไม่เล็กนะครับ แล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ ให้สามารถนำเชือกด้ายของเราเนี่ยสอดเข้าไปได้นะครับ แต่คุณครูเจาะก่อน สำเร็จแล้วนะครับ คุณครูก็เจาะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณครูก็จะร้อยเชือกเข้าไป นะครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนก็อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันช่วยนะครับ สอดเข้าไป เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อาจจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้น หรือไม้ที่มีขนาดเล็กก็ได้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็รวมไปนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราจะใช้การผูกเป็นปมก็ได้นะครับ ผูกเป็นปมก็ได้ ก็จะอยู่นะครับ ผูกเป็นปมแบบนี้นะครับ หรือนักเรียนอาจจะใช้ ถ้าไม่ผูกเป็นปมนะครับ เนื่องจากด้ายของบางคนอาจจะมีขนาดเล็กนะครับ เราก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟัน ถ้าไม้จิ้มฟันยาวเกินไปก็แบ่งครึ่งนะครับ ใช้แค่ครึ่งหนึ่ง ผูกให้แน่นนะครับ แล้วก็ดึงปุ๊บ คัดให้เชือกนะครับ ไม่หลุดออกจากแก้วนะครับ เราก็จะได้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับกับใบที่ 2 ทำเหมือนกันเลยลูกนะครับ ทำการเจาะบริเวณก้นแก้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดิมเหมือนเดิม ได้รูที่พอประมาณแล้วนะครับ เราก็จะใช้ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปกับแก้วใบที่ 2 ถ้าสอดยากนะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์เสริมก็คือไม้จิ้มฟันนั่นเองนะครับ ช่วยสอดเชือกเข้าไปนะครับ นักเรียนนะครับอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ ในการสร้างอุปกรณ์ชนิดนี้ก็ได้นะครับ พอปุ๊บ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ที่เราหักออกนะครับ ทำการผูก ผูกให้แน่นเลยนะครับ ชึบ ผูกให้แน่นเลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผูกอีกรอบหนึ่ง ชึบ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนะครับ การเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางนะครับ นี่เลยพอออกมานะครับ สุดท้ายก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนการทดลองจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ติดตามแล้วก็เราจะไปศึกษากันในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนก็ทดลองไปก่อนนะครับ ว่าคุยยังไงทำยังไงนะครับ ลองเล่นไปก่อนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พบปะกันแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ